สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์น้าเล็กก็ พามาชม ดอกสร้อยระย้า หรือว่าดอกจิก หรือว่ากระโดนน้ำวันนี้พามาดูอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานก็พาดูแล้ว แต่วันนี้พามาดูเพราะว่าเขาเริ่ม บานกันเยอะนะ มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่ฮะพอเริ่มบานก็จะสวยแบบนี้นะ ดูดอกสีแดงๆสวยงามมากเลย นะ เรานึกถึงคนจีนที่เขาใส่ชุดสีแดงฮะเนี่ย สวยงามมากๆนะนี่ฮะ โอ้โหเป็นม่านสวยงามมาก เชื่อว่าหลายๆคนเห็น น้าเล็กถ่ายตัวนี้ก็อยากจะหามาปลูกแน่นอนเลยเนี่ย ปลูกไว้ในสวน สวนหน้าบ้านหรือสวนริมรั้วนะนี่มันสวยงามด้วย ดอกเป็นห้อยระย้ากันแบบนี้สวยจริงๆนะ เนี่ย และอยู่ใต้ต้นเราจะได้กลิ่นหอมของเขานะ เป็นกลิ่นหอมที่เฉพาะตัว ที่ไม่เหมือนใครนะ สำหรับเราคนบ้านป่าเราได้กลิ่นนี้เราจะรู้ทันทีว่า เป็นดอกกระโดนน้ำหรือว่าดอกจิกนะ นี่ สวยเป็นม่าน สวยงามมากๆเลย ดูฮะ รอบๆต้น สวยกันสุดๆ นี่แหละไม้ที่ถือว่าน่าปลูกน่าอนุรักษ์นะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มหายาก นะ เป็นไม้ที่ ทนแดดทนฝน ทนน้ำท่วมนะ เพราะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นจิกน้ำนะ สามารถที่จะ ปลูกในที่น้ำท่วมได้ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำท่วมตาย นี่ มองตรงไหนก็สวย อยากจะเก็บภาพเอาไว้เลยแล้วก็ต้องมาถ่ายให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนที่มันบานสะพรั่ง นี่บานยังไม่หมดถ้าบานหมดก็จะสวยกว่านี้อีก เนี่ย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือลำต้นของเขา มีสีเทาดำนะ มันก็จะดูโดดเด่น ให้ร่มเงาสวยงามต้นก็ไม่ได้สูงมากมายนะ เวลาที่ดอกเขาร่วงเนี่ย มันก็จะ เป็นพรมข้างล่างเลยนะสีแดงเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้น นะ มันก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นี่แหละธรรมชาติที่ ถือว่าสุดยอดจริงๆนะน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ